จุฑาทุตราชฐาน ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ วันไหลเกาะขาม ลือนามพระพุทธบาท หาดทรายงามล้ำค่า เมืองท่าพาณิชย์ สถานีตำรวจภูธรเกาะสีชัง เป็นหน่วยงานในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี มีโครงสร้างบริหารงาน โดยมีผู้กำกับการเป็นหัวหน้าหน่วย มีรองผู้กำกับการสองท่าน คือ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม ซึ่งดูแลงานด้านอำนวยการ และงานป้องกันปราบปราม รองผู้กำกับการสืบสวน ดูแลด้านการสืบสวน มีพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษหนึ่งท่าน เป็นหัวหน้างานสืบสวน และมีสารวัตรอีกสามท่าน คือ สารวัตรอำนวยการดูแลงานด้านอำนวยการ สารวัตรสืบสวน ดูแลงานด้านสืบสวน และสารวัตรป้องกันปราบปราม ดูแลงานด้านป้องกันปราบปราม และงานจราจร สถานภาพกำลังพล สถานีตำรวจภูธรเกาะสีชัง กำลังอนุญาต เจ็ดสิบสาม นาย ตัวคนจริง สี่สิบสี่ นาย ว่าง ยี่สิบเก้า นาย แผนกงาน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะสีชัง อนุญาต หนึ่ง ตัวจริง หนึ่ง รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม อนุญาต หนึ่ง ตัวจริง หนึ่ง สารวัตรป้องกันปราบปราม อนุญาต หนึ่ง ตัวจริง หนึ่ง รองสารวัตรป้องกันปราบปราม อนุญาต สี่ ตัวจริง สี่ พนักงานสอบสวน ห้า ตัวจริง สี่ ว่าง หนึ่ง รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน อนุญาต หนึ่ง ตัวจริง หนึ่ง สารวัตรสืบสวนสอบสวน อนุญาต หนึ่ง ตัวจริง หนึ่ง รองสารวัตรสืบสวนสอบสวน อนุญาต สาม ตัวจริง สาม สารวัตรธุรการ อนุญาต หนึ่ง ตัวจริง หนึ่ง รองสารวัตรธุรการ อนุญาต หนึ่ง ตัวจริง หนึ่ง ยอดสุทธิ อนุญาต สิบเก้า ตัวจริง สิบแปด ว่าง หนึ่ง ชั้นประทวน แผนกงาน อำนวยการ อนุญาต สอง ว่าง สอง ป้องกันปราบปราม อนุญาต สี่สิบสาม ตัวจริง ยี่สิบเอ็ด ว่าง ยี่สิบสอง สืบสวน อนุญาต เจ็ด ตัวจริง สี่ ว่าง สาม จราจร อนุญาต สอง ตัวจริง หนึ่ง ว่าง หนึ่ง ยอดสุทธิ อนุญาต ห้าสิบสี่ ตัวจริง ยี่สิบหก ว่าง ยี่สิบแปด หมายเหตุ กำลังชั้นประทวน ยี่สิบหก นาย เลื่อนเป็นสัญญาบัตร ห้าสิบสาม ปี จำนวน สิบ นาย ไปช่วยราชการ เจ็ด นาย คงเหลือปฏิบัติหน้าที่จริง สิบเก้า นาย พื้นที่รับผิดชอบและเขตติดต่อ สถานีตำรวจภูธรเกาะสีชัง ตั้งอยู่ตำบลท่าเทววงศ์ อำเภอเกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี มีพื้นที่รับผิดชอบ หนึ่ง อำเภอ คือ อำเภอเกาะสีชัง ซึ่งมีเขตการปกครอง หนึ่ง ตำบล เจ็ด หมู่บ้าน และมีเกาะบริวารอีก แปด เกาะ ได้แก่ เกาะขามใหญ่ ตั้งอยู่ทิศตะวันออกของเกาะสีชัง เกาะขามน้อย ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเกาะสีชัง เกาะปรง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเกาะสีชัง เกาะร้านดอกไม้ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเกาะสีชัง เกาะสัมปันยื้อ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะสีชัง เกาะยายเท้า ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเกาะสีชัง เกาะค้างคาว ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเกาะสีชัง และเกาะท้ายตาหมื่น ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของเกาะสีชัง รวมพื้นที่ประมาณ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งหก ตารางกิโลเมตร อาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือ ติดต่อทะเลเขตอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ทิศใต้ ติดต่อทะเลเขตอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ทิศตะวันออก ติดต่อทะเลเขตอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ทิศตะวันตก ติดต่อทะเล เขตอำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี สภาพภูมิประเทศอำเภอเกาะสีชัง มีสภาพภูมิประเทศเป็นเกาะ โดยมีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขา โขดหิน และหาดทราย มีพื้นที่ทำการเพาะปลูกเพียงเล็กน้อย ไม่มีแหล่งน้ำลำธารและหนองบึง บริเวณที่เป็นจุดสูงสุด คือบริเวณยอดเขาพระจุลจอมเกล้า ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเกาะสีชัง โดยมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมตร สภาพทางเศรษฐกิจและสังคม ราษฎรส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพทางด้านการประมง และยังประกอบอาชีพทางด้านการค้าขาย บริการ และการท่องเที่ยว เนื่องจากเกาะสีชังมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เกาะหนึ่งของประเทศไทย ด้วยเคยเป็นสถานที่เสด็จประพาส และเป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดินของกรุงรัตนโกสินทร์ถึงสามพระองค์ คือ หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ สอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า สาม พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ประสูติของพระเจ้าลูกยาเธอชั้นเจ้าฟ้าในรัชกาลที่ห้า คือ สมเด็จเจ้าฟ้าชายจุฑาทุตราดิลก และสถานที่สร้างของพระจุฑาทุตราชฐาน ณ เกาะแห่งนี้อีกด้วย ซึ่งทำให้เกาะสีชังเป็นเกาะเดียวในประเทศไทย ที่มีพระราชวังและพระราชฐานตั้งอยู่ ด้วยเหตุนี้เองทำให้เกาะสีชังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่ง โดยมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่ พระราชวังจุฑาทุตราชฐาน ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ รอยพระพุทธบาทจำลอง ช่องเขาขาด หาดถ้ำพัง และหมู่เกาะต่างๆ ข้อมูลด้านประชากร ประชากรตามสำมะโนครัวมีทั้งหมด สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คน แยกเป็นชายจำนวน สองพันสามร้อยสี่สิบสอง คน และหญิงจำนวน สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คน โดยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และใช้ภาษาไทยในการสื่อสาร สรุปสถานภาพอาชญากรรม จากการที่สถานีตำรวจภูธรเกาะสีชัง ได้มีมาตรการด้านการป้องกันปราบปรามการกระทำผิด และการรักษาความปลอดภัยในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งจุดตรวจจุดสกัด การตรวจธนาคารร้านทอง ร้านสะดวกซื้อ การซักซ้อมแผนอุบัติภัยทางทะเลกับหน่วยงานต่างๆ รวมทั้งการสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานและประชาชน และยังมีการประชุมเพื่อวิเคราะห์ปัญหาด้านอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์ เพื่อสร้างให้ประชาชนเกิดความมั่นใจในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จากผลการดำเนินการดังกล่าว จึงทำให้อำเภอเกาะสีชังไม่มีคดีอาชญากรรมเกิดขึ้น นอกจากนี้สถานีตำรวจภูธรเกาะสีชังยังให้ความสำคัญในการพัฒนาด้านบุคลากร ไม่ว่าการเทิดทูนในสถาบัน ชาติ ศาสตร์กษัตริย์ การฝึกทบทวนเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ และการออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันพุธ ตามนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และจัดโครงการอาหารกลางวัน การพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้ข้าราชการตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเกาะสีชัง มีความพร้อมในการบริการกับประชาชน เพื่อให้ประชาชนเกิดความพึงพอใจ และเป็นที่รักของประชาชน ตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ว่า พิทักษ์ชาติ ศาสน์กษัตริย์ เป็นที่รักของประชาชน